57 กิโล ล่าสุดเหลืออยู่ประมาณ 48 แล้วตอนนี้ค่ะ ค่ะ ชื่อฝนนะคะ เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ อายุ 35 ปี ก่อนเจอหมอแบงค์นะคะ พยายามลดน้ำหนักมาหลายวิธีมาก ลดไม่ได้สักที ก่อนท้องน้ำหนักประมาณ 49 50 พอท้องเสร็จก็น้ำหนักก็กลับมาเป็นอยู่ที่ 50 51 ไม่เคยเกิน มีอยู่ช่วงหนึ่งพี่ติดชานมไข่มุกกินทุกวัน เครียดด้วยหรือว่าอะไรด้วยต้องการน้ำหวาน อยากกินน้ำหวานมาก ก็เลยมุ่งหาชาไข่มุกจาก 51 กระโดดเป็น 57 แล้วพี่ก็แบบว่าพยายามลดข้าวเย็น ทำทุกอย่างเลย เพราะว่าไม่กล้ากินยาลดความอ้วนไง เพราะว่าให้นมน้อง แล้วแบบพอกลางคืนโอ้โหหิวมาก หิวแบบไม่ไหว ก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม กินเยอะกว่าเดิม คิดถึงแต่ชาไข่มุกอย่างเดียวเลย เพราะว่าเหมือนกับพอกินแล้วมันรู้สึกดีอะค่ะ ทำงานได้แบบว่ามีแรงอย่างเงี้ย พี่เป็นคนที่ถ่ายยากมาก ประมาณ 3-5 วันอะถ่ายทีนึง พอตอนมีน้องอะก็กินยาถ่ายไปซื้อมาแบบเหมือนเป็นน้ำส้มสายชูอะ10 ซอง ซื้อมาก็กินไปก็ไม่ถ่าย พี่ก็ใช้วิธีการสวน พอสวนตอนนั้นอะมันโอเค แล้วก็พี่ก็ท้องผูกไปอีก3วัน5วันก็เหมือนกับวนลูปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปล่อยเลย เพราะว่าพี่ก็ลดไม่ได้สักทีนึง จนกระทั่งบังเอิญมากที่ไปเจอคลิปคุณหมอ พอลองคลิกไปดูปุ๊บ ไปเจอ3เคล็ดลับของคุณหมอ ฟังจบปุ๊บ คืนนั้นอะแอบไปลองทำก่อนหนึ่งครั้ง แค่ครั้งเดียว แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาถ่ายดีมาก พี่ก็บอกว่าพี่ลงเรียนเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่มีเคยมีแบบปรากฏการณ์ว่าพี่ถ่ายเองได้ จนวันนี้ครบเกือบ3เดือนเนาะ พี่ถ่ายเองได้ทุกวัน ทุกวันเลย แล้วแฟนพี่แบบอึ้งมากแบบว่า อ้าว ถ่ายเองได้แล้วหรอ เหมือนคนปกติแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนตัวเองอะค้นหามาตลอดว่าจะทำยังไงให้ถ่ายดี คืออ้วนอะเอาไว้หลัง แต่ประเด็นคือขับถ่ายเคยสูงสุดถึงประมาณ 6-7 วันเลยนะคะ หงุดหงิดปวดหัว จนแฟนพี่บอกว่ามันจะอยู่ได้ถึงแบบแก่เลี้ยงลูกจนแก่หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินยาถ่ายมาตลอด กินตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ประมาณ 15-16 วันนั้นก็คือไปชั่งเลย 57 กิโล ก็เกือบ3เดือนเนาะ วันนี้ก็คือเหลืออยู่ที่ 48.5 ล่าสุดเหลืออยู่ประมาณ 48 แล้วตอนนี้ค่ะ <laughs> ดีใจมาก เสื้อตัวนี้พี่ใส่ไม่ได้นะ คือใส่ไม่ได้เลย แล้วเมื่อเช้าก็เลยแบบ ลองรื้อเสื้อเก่าๆมาแบบลองใส่ดู โอ้ยใส่ได้ทุกตัวเลยแบบดีใจมาก โอ้แบบ มันดีมากเลยคุณหมอ คือความรู้ที่เราไม่เคยรู้เลยจากที่อื่นนะคะ มันเป็นความรู้ที่เราหาไม่ได้ มันมหาศาลมากจริงๆเลยอะค่ะ ที่สุดของการลดน้ำหนักของหมอแบงค์นะคะ ก็คือการมีสุขภาพดี อันนี้คือที่สุดแล้วอะค่ะ ขอบคุณคุณหมอจริงๆเลย ขอบคุณคุณหมอขอบคุณครอบครัวคุณหมอ
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณหมอด้วยนะคะ ที่แบบให้คุณหมอมานำความรู้มา เผยแพร่ให้คนไทยที่ยังไม่รู้เหมือนพี่ พี่โชคดีมากที่พี่ได้เจอคุณหมอ จริงๆ เวลามีใครมีปัญหาพี่ก็จะแนะนำเลยว่ามาดูคลิปคุณหมอแบงค์สิ ถ้ายังไม่อยากลงเรียนหรือว่ายังไม่แน่ใจลองฟังคลิปคุณหมอให้จบแล้วลองเอาไปทำตามดูว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะลงเถอะมันคุ้มค่ามหาศาลมากๆกับชีวิตเราคนนึงเนี่ยค่ะ คือ คอร์สคุณหมอเนี่ยคือที่สุดแล้ว มันไม่ใช่แค่ลดความอ้วนอย่างเดียวนะคะ มันคือสุขภาพดีตามมาแบบ เยอะมากๆเลยอะค่ะ มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วค่ะ